ผมจะแจกเสื้อ PAD 1 ตัวนะเป็นแขนสั้นนะครับผมก็ผมอยากจะขออะไรทุกคนบางอย่างนะครับผม สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทั้งหลายนะครับผมทั้งบ้านใกล้แดนกรุงทั้งบ้านทุ่งแดนไกลนะและทริปนี้ผมพาทุกคนมายังเขื่อนแม่งัดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมและทริปนี้ผมจะพามาตกชิงหลิวที่นี่2 วัน 1 คืนนะทุกคน โอ้ ตื่นเต้นมากนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะคือที่เนี่ยเราต้องลุ้นคือถ้ามันเข้ามากินทีหนึ่งเนี่ยรับรองว่าใหญ่แน่นอนแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่จัดมากนะสำหรับวันนี้ก็จะมาหมายไตอาร์มนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนะว่าจะเป็นยังไงเราก็มาที่นี่ครั้งแรกนะครับผมมาตกหลิวแบบเขื่อนแม่งัดเนี่ยครั้งแรกแล้วก็มาหมายไตอาร์มครั้งแรกเหมือนกันเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปแล้ววันนี้ก็มากับพี่กิตเพชรดำนะครับทุกคน
อีกแล้วนะครับ ฝากช่องเพชรดำ Fishing Channel ด้วยนะครับผม
โอเคทุกคนของเราเพียบเลยนะทุกคนวันนี้เย้ไต่มาแล้วครับยูแล้วก่อนบ่ต้องลงมาอยู่บนบนน่ะพี่อ่ะ ไป
You turned toward me and looked so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Run underneath the rows of trees. I will see you where the ocean meets the sky.
โอเคตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับทุกคนนี่เป็นหมายไต่แอมนะไต่ครับแนะนำหมายหน่อยมันมีป่าครับไต่
ช่วงนี้ก็จะเป็นยี่สกกับเพียที่หันชัดนะครับ ตอนมันขึ้นน้ำตอนที่เอาหารมาลงเนาะ
อ๋อ โอเคก็หวังว่าวันนี้พวกเราจะโชคดีนะครับผมว่าจะเจอปลาเพลี้ยยี่สกหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวขนของก่อนนะฮะตอนตกระยะประมาณไหนครับไต่ถ้าหลิวอะ
ริวก็เล่นไก่หน่อยก็ได้ครับ ประมาณ ตั้งหน้าเลย
4-5 4 เมตร 5 เมตรเนาะ
ครับผม
โอเค
เร็วสิน้อง
พ่อบอกว่าตรงไหนพื้นมันโล่งไงตอนเนี้ย
ก็ถามเปิ้นไง
ตรงไหนโล่งพี่
มาไอโซนตรงหน้านี่มันจะโล่งนะครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดด้วยระยะ 5.4 เมตรก่อนนะครับดูว่าน้ำระดับน้ำจะลึกประมาณไหนนะครับถ้าลึกสัก3 เมตรขึ้นไปก็เป็นที่พอใจแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ก็ผมกะว่าจะขึ้นเป็น20 ปอนด์เลยนะของจิดามณีผลิตโดยคนไทยแบรนด์คนไทยนะทุกคนโอเคครับผมทุกคนนะวันนี้ผมตกเป็นแบบไม้ตายนะทุกคน2ตะขอนะครับผมขอสั้นผมจะใช้เบอร์6นะครับขอยาวผมจะใช้เบอร์7เลย6กับ7นะครับผมโอ้ทุกคนไต่มาทำที่พักให้พวกเรานะครับแล้วก็เอาอาหารมาให้บอมนะจัดไปนะไปผสมน้ำครับทุกคน ไอ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้วนะได้ยินเสียงไหมฮะทุกคน <laughs> ตอนนี้พวกเราก็ตกกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมตอนนี้เวลาจะบ่ายโมงแล้วนะทุกคนยังไม่มีอาการของทุ่นเลยนะครับผมไม่มีอาการของปลากินเลยแม้แต่ตัวเดียวนะก็เดี๋ยวหวังว่าเย็นนี้จะสนุกนะครับตอนนี้ฝนตกนะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู เห็นไหมฮะ เย้ฝนตกครับผมโคตรชิลเลยอะทุกคนเป็นการพักผ่อนที่ดีมากนะครับผมแล้วก็ได้ใช้เวลากับตัวเองได้นั่งคิดนั่งคุยกับตัวเองหลายๆอย่างนะทุกคนคิดว่าวันนี้ผมจะได้ปลาไหมครับก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ ช่วยพ่อด้วย นี่นะฮะระหว่างที่ปลาไม่กินนะครับผมพี่กิตก็มีเกมมาแนะนำครับเกมอะไรครับพี่กิต
อาจีซูเปอร์ไฟครับผม
เอาดีๆ
PUBG Mobile
โอ้โห PUBG Mobile นะครับผมเป็นเกม Survival นะฮะใช้ค่าเวลาได้ดีมากใช่ไหมครับพี่
โอ้ ครับผม
โอ้ยิงไงเลยฮะยิงไงเลยฮะผมค่าเวลาง่ายๆนะครับผม PUBG Mobile นะครับผม
การทำอาหารวันนี้นะครับซี่โครงย่างเกลือบราซิลนะครับผม จะให้ดูนี่ครับ วันนี้นะนุน่าจะได้เข่าอีกแล้วครับผม น้ำหมักของเรานะฮะแล้วก็ทุบกระเทียมนะครับนี่ ไม่ต้องใส่เยอะ อร่อยอยู่นี่ฮะ นี่ หนุ่มมาตำมาจากบ้านแล้วก็กินกับ ของแท้นะครับ
เย้โอเคเรียบร้อยนะครับผมซี่โครงหมูย่างอียิปต์แล้วก็ น้ำพริกหนุ่มนะทุกคนใครอยากดูวิธีการทำสามารถไปดูได้ที่ช่องพิกิตนะฮะโอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกัน มันแตกเลยจ้า
อ๋อหอม กินอ่ะ
น้ำพริกหนุ่มทุกคน
ต้องหลับตาด้วยครับ หลับตาก็ไม่เห็นอยู่
อืม
พี่โคงก้อมเดิมนะเข้ามาไปกึ่ง
ฝีมือพิกิตเด็ดจริงนะครับผมสุดยอด หวานเจี๊ยบครับผมทุกคนก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าวันนี้พวกเราจะตามหาปลาเจอหรือเปล่านะครับคือไต่บอกว่าปลาจะเข้ากลางคืนก็เดี๋ยวคืนนี้จะถ่าย night fishing ให้ดูแต่ว่าปัญหาคือจากคลิปที่แล้วนะฮะไฟฉายผมดับไป ก็สำหรับวันนี้นะครับผมทุกคนเราก็ตามหาปลาไม่เจอเลยไม่มีอาการของปลากินเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันมาถึงตอนนี้นะขอบคุณที่เข้ามาเป็นครอบครัวของ PAD เนาะหลังจากนี้ทุกคนไม่ต้องเรียกตัวเองว่า FC นะหลังจากนี้ให้เรียกตัวเองว่าครอบครัว PAD นะหลังจากนี้เราจะไม่เห็นเม้น FC ใดๆเกิดขึ้นในช่องเราเราจะเรียกว่าครอบครัวก็ขอบคุณที่เข้ามาเป็นครอบครัวของ PAD ขอบคุณที่เดินทางร่วมกันมาจนถึงวันนี้เราจะตามหาปลาไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะผมมาเจอบรรยากาศดีๆมาเสพบรรยากาศแบบนี้นะครับผมได้มานั่งคุยกับทุกคนผมเองก็ดีใจแล้วนะครับตอนนี้ก็เราก็มีความหวังอยู่เพียงเล็กน้อยนะครับเราขอแค่มันเข้ามากินสักหน่อยก็ดีใจแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวคืนนี้ก็ลุ้นกันต่อสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้นะครับผมโอเคก็อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนพรุ่งนี้เช้าอาจจะเป็นวันที่ดีของพวกเราทุกคนก็ได้นะครับผม โอเคทุกคนเห็นไหมฮะ โอ้โห นี่นะ บวมเลยนี่นะฮะ นี่นะฮะ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับผมก็สู้เต็มที่แล้วนะผมแมลงมันเยอะมากมันกัดผมเต็มเลยนะทุกคนโหไม่ไหวคืนนี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากนะครับผมก็เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ Good night ทุกคน Good morning ครับผมทุกคนเช้าแล้ว เมื่อคืนก็นอนดีมากบรรยากาศดีมากครับผมแต่ว่ามันเอียงไปหน่อย ว้าว สวยงามมากทุกคน และเช้านี้ผมก็ตื่นมาเจอบรรยากาศดีๆนะครับผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายกับบรรยากาศที่อยู่ตรงหน้าผมในตอนนี้ผมแค่มานั่งเสพบรรยากาศที่มันอยู่ตรงหน้าผมณตอนนี้นะครับบรรยากาศที่นี่เกินคำบรรยายจริงๆผมว่าคนที่เป็นภูมิแพ้คงจะเหมาะกับที่นี่เอามากๆเลยนะครับผมและแน่นอนสิ่งที่เราคาดหวังมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจเราหวังสักเท่าไหร่นะครับและเช้านี้ก็หวังว่าจะเป็นเช้าที่ดีของพวกเราในการตามหาปลานะครับผมไม่รู้สึกเสียใจหรือเสียดายเวลาเลยที่มาตกปลาณที่นี้นะครับผมกลับรู้สึกได้ feel แห่งการพักผ่อน feel ของชีวิตได้รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ได้มีเวลาคุยกับตัวเองที่มากขึ้นผมแทบจะไม่อยากกลับไปอยู่ในที่เมืองกรุงมันผิดกับที่นี่มากมีดินมีน้ำมีฟ้ามีภูเขาซึ่งมันเป็นองค์ประกอบที่ดีมากสำหรับชีวิตเป็นองค์ประกอบที่สักครั้งหนึ่งเราต้องมาเสพมันให้ได้ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปนี้นะครับผม Good morning ครับผมพี่กิต
ก็เช้านี้ก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังเงียบอยู่นะฮะแต่ก็ตื่นเช้ามาเพื่อสัมผัสบรรยากาศที่เราหาได้ยากนะฮะแต่เรื่องปลานั้นทำใจไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับว่ายังไงก็น่าจะเป็นแบบนี้ฮะแต่เราไม่เสียใจนะครับที่เราได้มาแบบนี้นะฮะเพราะเราชอบในสิ่งที่เราทำถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบเราก็จะไม่เหนื่อย
โอเคนะฮะเช้านี้นะผมย้ายโต๊ะจากด้านล่างมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นมานะทุกคนน้ำขึ้นมาคิดว่าน่าจะประมาณสัก30 เซนน่าจะมีเนี่ย
รอแค่หมายมารับหมาย ตอนนี้เราก็มารอแค่ไต่มารับเรานะฮะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเก็บของเก็บอะไร
โอเคครับผมทุกคนที่คลิปนี้ผมจะทำโทษตัวเองเนื่องจากว่าผมไม่ได้ปลานะครับผมจะแจกเสื้อ PAD 1 ตัวนะเป็นแขนสั้นนะครับผม โอเคก็วันนี้ผมมีธุระนะครับผมทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม PAD Fishing แล้วก็ฝากช่องพิกิจเพชรดำด้วยนะครับผมเช้านี้ผมต้องไปทำงานด่วนจริงๆนะครับปกตินั่นแหละ ก่อนกลับทุกคนไต่พามาเที่ยวแพของไต่ปิ้นนะครับทุกคนปรากฏครั้งเป็นฝูงเลยทุกคน ไต่ใจดีนะครับจะพาได้เยอะก่อนกลับนะฮะ
นะตึกไปเลยเฮ้ยหันเอาแล้วปะ
เดี๋ยวมันกราบโน่นละเดี๋ยวมัน
เอา
ตัวดิ้นมัน ถ้ามันกราบโน่นอะสมมติเอ้ย โอ้หามาโดนระวังกว่าเบ็ด
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวกับวางไม้อะไรยังไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ท่านผู้ชมขนาดปลากระชังแล้วนู่นตกไม่ได้เลยผมก็ยังงงเลยเนี่ย
เบาพี่เบา
จะเอาลงก็ได้นะช็อตเนี้ยแล้วนานุจะใส่ขนมปังลงไป
เราจะใส่เป็น
โคตรเยอะเกินเอาเกินโอเค
ปูอัด
คือเหยื่อตกปลาต้องใช้ปูอัดกับขนมปังนะครับ เตรียมตัวครับผม เอาจัดเอาแล้วครับ
โอ้ทุกคน
เดี๋ยวว่ารบกวนไต่ตักให้หน่อยนะครับ นี่ฮะ หมายไต่อาร์มนะครับไต่อาร์มนะครับเป็นลูกชายของไต่ปิ้นนะครับมีแพ ปรากฏคลังอยู่นี่นะฮะใครมาซื้อก็คิดกิโลละ100 บาทนะฮะมาตกได้เลยนะครับ
อันนี้คือแบบมันไซส์ใหญ่มากแล้วก็ไต่
อันพูด3 โลกลางๆนี่อันนี้2 โลปลายอยู่
แบบให้ตัวละ100อ่ะทุกคนสุดยอดสุดยอด
ในตัวละ100 นะฮะ
โอเคก็ฝากด้วยนะครับผมหมายไต่อาร์มนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาแก้มือใหม่ก็เดี๋ยวให้ไต่โทรหาแล้วกันนะครับว่าถ้าปลาเข้าคือช่วงนี้ไต่บอกว่าน้ำมันท่วมหญ้าเนาะคืออาหารมันเยอะเนาะไต่เนาะ
อาหารมันเยอะแมลงมันเยอะมันไปชอบกินแมลงอยู่
ประมาณนี้โอเคไว้เจอกันครับผม
ยังไงก็
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
โอ้ไต่ใจดีมาก <laughs> เก่งใจ
บัดชอบเสียใจ
นู่นตื้อเป็นคนที่ใส่อันอยู่แล้วเหมือนกันนู่นจะเอา3ตัวกันเหมือนกันอุ้ม
ตัวนี้
<laughs> กติกาง่ายๆนะครับผมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่เป็นผู้ชนะผมจะไปขอดูว่ากดแชร์หรือเปล่าแค่นั้นนะฮะก็ผมอยากจะขออะไรทุกคนบางอย่างนะครับผมช่วยกันตั้งชื่อปิกาจูตัวนี้นะให้มันชื่ออะไรดีก็เหมือนหนังเรื่องที่มันติดเกาะนะที่มันมีลูกบอลแล้วก็ชื่อวิลสันนะทุกคนนะครับผมก็หวังว่าเจ้าปิกาจูนี้จะมีชื่อเร็วๆนี้นะครับผมอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์ไหนยอดกดไลค์สูงสุดนะรับเสื้อ PAD ไปเลย1ตัว และคุณจะเป็นเจ้าของชื่อปิกาจูตัวนี้ที่ผมจะพามาออกทริปทุกทริปนะฮะ
เอออีกะเอออีกะ อ๋อยืนนั่น
ไก่ไหมอ่ะ
เอออีก็ได้ นักอ่ะ
ฉันก็ดูแล้วรู้สึกดี ปลาไม่กินก็กินบรรยากาศมันก็เพลินเหมือนกัน